6 ปีนักษัตรทำบุญพลิกร้ายกลายเป็นเฮง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรานำคำทำนายนะคะสำหรับ 6 ปีนักษัตรที่ดวงชีวิตไม่อับจนหนทางทำบุญพลิกร้ายกลายเป็นเฮง บุญที่มีช่วยหนุนนำชีวิต จากอาจารย์ออยนะคะที่เขาได้ทำนายถึง 6 ปีนักษัตรนี้นะคะไว้ว่า ชีวิตเริ่มแรกมักอาภัพในชีวิตค่ะ ทั้งเรื่องของความรักกว่าจะเจอคนที่ใช่ก็เจ็บมาเยอะเลยทีเดียวนะคะทำสิ่งใดต้องเพียรพยายามเป็นอย่างมาก ผลก็นำมาซึ่งความสำเร็จสู่ชีวิต ได้ดีเพราะตัวเอง แม้ระหว่างทางที่ผ่านมาจะมีคนคอยให้คำแนะนำคำปรึกษา ให้การพักพิงอยู่บ้าง แต่โดยพื้นฐานชีวิตของทั้ง 6 ปีนักษัตรนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เข้าใจอะไรได้ง่ายๆ เวลาทำอะไรก็เต็มที่ในทุกอย่าง ชีวิตในช่วงนี้มีจังหวะที่ดีขึ้นอีกมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีทรัพย์ มีเงินทอง เป็นที่พึ่งพาให้กับคนในครอบครัว และยิ่งกว่านั้น บุญที่เคยสร้างมาส่งผลให้ชีวิตไม่อับจนหนทาง มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในช่วงนี้ และทั้ง 6 ปีนักษัตรที่ว่ามานี้ก็คือ 1. ปีชวด 2. ปีฉลู 3. ปีขาน 4. ปีมะโรง 5. ปีวอก และ 6 ปีกุลค่ะ